안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กันนะครับในวันนี้นั้นก็เป็นวันครบรอบเดบิวต์6 ปีของ BLACKPINK นะครับแฟนๆเนี่ยออกมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาอวยพรให้กับการครบรอบเดบิวต์ 6 ปีของ BLACKPINK เนี่ยกันอย่างล้นหลามเลย ใน Twitter นะครับ มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาพูดถึงกันอย่างมากมาย ใน #SIXcredibleYearsWithBLACKPINK นะครับ แฟนๆเนี่ยเข้ามาอวยพรวันครบรอบเดบิวต์ 6 ปีของ BLACKPINK ใน Hashtag นี้ใน Twitter เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีก Hashtag หลายๆ Hashtag เลย ที่แฟนๆเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออวยพร BLACKPINK กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hashtag อยู่กันมา 6 ปีแล้วนะ BLACKPINK นะครับที่สร้างขึ้นมาโดยแฟนๆชาวไทย แล้วก็ Hashtag อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ นอกจากแฟนๆ หรือว่าเหล่า Blink ทั่วโลกนะครับจะมาร่วมอวยพรครบรอบวันเดบิวต์ 6 ปีของ BLACKPINK แล้วเนี่ยสาวๆ BLACKPINK ของเราทั้ง 4 คนนะครับก็ออกมาอัพ IG ทั้งอัพรูปภาพแล้วก็อัพ IG Story เนี่ยถึงวันเกิดของพวกเขากันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่อย่างจีซูเจนนี่แล้วก็โรเซ่แล้วก็ลิซ่านะครับทั้ง 4 คนเนี่ยก็มาอัพ IG ของตัวเองแล้วก็แท็กไปหากันพร้อมกับเขียนแคปชั่นน่ารักน่ารักให้กับเหล่า Blink เพื่อขอบคุณเหล่า Blink นะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา 6 ปี และไม่เคยทิ้ง BLACKPINK ไปไหนเลยแถมยัง support กันดีมากๆ โดยพี่ใหญ่อย่างจีซูนะครับก็ได้มีการลงรูปพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยอยู่ด้วยกันในอัลบั้มต่างๆ ในวาระต่างๆนะครับในโอกาสต่างๆ ที่น่ารักมากๆเลยไม่ก็มีการแท็ก mention ไปยัง Blackpink Official พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะครับเป็นภาษาเกาหลีที่แปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าสุขสันต์วันครบรอบ 6 ปี BLACKPINK ที่รักของฉันตลอดไป และนอกจากนั้นเนี่ยพี่จีซูของเราก็ยังได้มีการอัพ IG Story นะครับเป็นรูปของสมาชิก BLACKPINK ทั้ง 4 คนแล้วก็ยังพูดถึง Blink อีกด้วยแถมยังแท็กไปหาสาวๆทั้ง 4 คนและสาวๆเนี่ยก็ได้มีการ Reply Story เนี่ยต่อกันไปด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการโปรโมทสำหรับการ comeback ในเดือนสิงหาคมนี้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย นอกจากจีซูแล้วเนี่ยก็ยังมีสาวๆคนอื่นๆนะครับอย่างเจนนี่เนี่ยก็มีการอัพ IG Story แล้วก็อัพ IG ปกติเช่นเดียวกันโพสต์ของเจนนี่นะครับก็เป็นรูปภาพของทั้ง 4 คนอยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมกับแคปชั่นนะครับเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้เป็นประมาณว่าวันเกิดของเราในวันนี้สุขสันต์วันครบรอบ 6 ปีให้กับ Blackpink and Blink มีข่าวดีเพิ่มเติมสำหรับทุกคนเป็นการบอกใบ้มาแล้วนะครับสำหรับเจนนี่ว่าจะมีข่าวดีเพิ่มเติมขึ้นมา อาจจะเป็นการปล่อยโปสเตอร์สำหรับ PinkVenom นะครับหรือว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อื่นๆที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีคอนเทนต์อะไรพิเศษปล่อยออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่า นอกจากนั้นใน IG Story นะครับเจนนี่ของเราก็มีการอัพ IG เช่นเดียวกันเป็นรูปโพลารอยด์นะครับที่สาวๆทั้ง 4 คนนั้นอยู่ในกันแล้วก็ถ่ายมาจากรายการเรียลิตี้ของ BLACKPINK ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นรายการที่สนุกและก็น่ารักมากๆและยังมี IG Story ของเจนนี่นะครับที่ถ่ายออกมาแล้วก็บอกรักแฟนๆด้วยการวาดหัวใจลงไปใน IG Story วาดลงไปในอากาศนะครับพร้อมกับแคปชั่นถึงเหล่า Blink แล้วก็วันครบรอบเดบิวต์ 6 ปีด้วย แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเจนนี่เนี่ยก็มาอีก IG Story หนึ่ง เป็นการลงรูปทั้ง 4 member นะครับจาก BLACKPINK แล้วก็เขียนข้อความภาษาอังกฤษไว้มากมาย เพื่อเป็นคำพูดแทนคำขอบคุณนะครับไปยัง member แล้วก็เหล่า Blinks ที่สนับสนุนกันมาตลอดระยะเวลา 6 ปีเลย ตามมาด้วยสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับอย่างโรเซ่เนี่ยก็ได้อัพรูปไว้ใน IG เช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับข้อความภาษาเกาหลีที่ยาวมากๆเลย ตั้งใจเขียนมากๆให้เหล่า Blinks นั้นได้อ่านกันนะครับโดยข้อความของโรเซ่เนี่ยก็แปลได้ประมาณว่าสมาชิก BLACKPINK ที่ฉันรักทุกคนยินดีด้วยมากๆกับการครบรอบเดบิวต์ 6 ปีนี้นะ เราฝึกฝนกันมาด้วยกันเป็นระยะเวลานานมากๆ จนได้เดบิวต์ด้วยกันและได้ทำกิจกรรมโปรโมทด้วยกันมาตลอดเวลา 6 ปี พวกเรานั้นได้แบ่งปันความทรงจำที่ดีต่อกันมากมาย ฉันว่าฉันนั้นได้เรียนรู้หลายๆสิ่งมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่สมาชิกในวงของฉันนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แม้ว่าจะยังบกพร่องอยู่เสมอ แต่ในอนาคตต่อไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ฮิฮิรักนะ BLACKPINK และก็สำหรับ Blink ที่คอยอยู่ข้างๆพวกเรา คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอก็ยังคงมีแต่ความรู้สึกขอบคุณพวกคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รู้สึกขอบคุณมากๆที่ในทุกๆความทรงจำที่ล้ำค่าตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาที่ BLACKPINK และ Blink นั้นได้สั่งสมร่วมกันมา เพราะอย่างนั้นก็น่าจะเป็นวันครบรอบ 6 ปี ที่ต่อไปในอนาคตนั้นเราจะได้ตั้งตารอกับความทรงจำอีกมากมาย สุขสันต์วันครบรอบ 6 ปี นี่ก็เป็นข้อความจากโรเซ่นะครับที่อัพแคปชั่นมาให้กับแฟนๆได้อ่านกัน แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ และก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาในชีวิตของโรเซ่ นอกจากนั้นเนี่ยโรเซ่ก็ยังได้อัพ IG Story นะครับเป็นรูปของ member ทั้ง 4 คนอยู่ด้วยกันพร้อมกับข้อความว่า 6 years แล้วก็แท็กไปยังเพื่อนๆร่วมวงอีกด้วยสำหรับลิซ่านะครับก็มีการอัพ IG เช่นเดียวกันเป็นรูปภาพของ member ทั้ง 4 คนเป็นรูปขาวดำนะครับแล้วก็พร้อมข้อความภาษาอังกฤษนะครับที่บอกว่า can't live without these girls Happy Blackpink 6 year anniversary this year will be another big year for us love you แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณ สุขสันต์วันครบรอบ 6 ปี ปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกเรารักนะ และลิซ่าเนี่ยก็ได้แชร์รูปนี้นะครับเข้าไปใน IG Story ด้วยเรียกได้ว่า member ทั้ง 4 คนนั้นก็ออกมาแสดงความยินดีกับวันครบรอบเดบิวต์ 6 ปีของพวกเขาทั้ง 4 คน และก็ยังขอบคุณไปยังเหล่า Blinks นะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอด support กันมาตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ ถ้าหากว่าไม่มี BLACKPINK Blinks เนี่ยก็จะไม่ได้เจอกับความสุขแบบนี้ และถ้าหากว่า BLACKPINK ไม่มี Blinks เนี่ยก็จะไม่ได้พบกับความสุขแล้วก็ไม่ได้ส่งต่อความสุขมากมายไปยังคนทั่วโลกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆกับความสัมพันธ์ของ member ทั้ง 4 คน แล้วก็ความสัมพันธ์ของ BLACKPINK กับ Blinks นะครับ และในวันนี้เนี่ย BLACKPINK ของเราก็ได้มอบของขวัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นโปสเตอร์ comeback เดือนสิงหาคมกับ PinkVenom นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK เนี่ยอย่าลืมมาร่วมอวยพรให้กับวันครบรอบเดบิวต์ 6 ปีของ BLACKPINK กันนะครับ อย่าลืมใครมีความคิดรู้สึกยังไงกับเรื่องราวนี้ อยากพูดถึงอะไรเกี่ยวกับ BLACKPINK ทั้ง 4 คนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยที่ติดตาม BLACKPINK มาตั้งแต่เดบิวต์จนถึงในตอนนี้เนี่ยก็ขอบอกเลยว่าชื่นชอบผลงานของ BLACKPINK มากๆ และพวกเธอทั้ง 4 คนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย BLACKPINK เนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆไว้มากมายสำหรับวงการ K-pop แล้วก็วงการเพลงทั่วโลกรวมไปถึงวงการอื่นๆที่เหล่าแม่ค้าทั้ง 4 คนเนี่ยรันไปทุกวงการเลยจริงๆ ก็อยากขอบคุณ BLACKPINK นะครับที่ออกมาปล่อยผลงานดีๆ มาสร้างผลงานดีๆให้แฟนๆได้ฟังกัน แล้วก็มาเป็นความสุขให้กับพวกเราที่เป็นแฟนคลับ แล้วก็แฟนเพลงของ BLACKPINK ใครที่มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ BLACKPINK เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง